นี่ครับก็เป็นวิธีการซ่อมพื้นรองเท้าผ้าใบขาดนะครับ ก็โดยการใช้ยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับเราไม่เน้นความสวยงามครับเราเน้นใช้งานได้นะครับ นี่ครับไปรับชมที่การซ่อมแซมกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ ซ่อมพื้นรองเท้านะครับ ก็ ส่วนของผ้าใบนะครับก็ดีอยู่ครับแต่ว่า พื้นรองเท้าครับไปหมดแล้วครับขาดทะลุไปแบบนี้นะครับ นี่ครับก็ ทดลองซ่อมดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ก็คือเราจะเน้นใช้งานนะครับเราไม่เน้นความสวยงามนะครับ ก็วิธีการนะครับผมก็จะ นำนี่ครับเป็นยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับก็จะเอามาทาบนะครับแล้วก็ตัด เพื่อที่จะเอามาใส่ข้างล่างนี้นะครับก็ ลองดูนะครับส่วน กาวนะครับที่จะมาติดนะครับก็จะเป็นกาวร้อนนะครับ ก็ลองซ่อมดูนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกครับเราก็ทำการ ตัดยางนะครับให้เท่ากับ รองเท้าครับหรือว่าให้เลยรองเท้ามานิดนึงครับจากนั้นก็ ทำการตัด ครึ่งไปแบบนี้นะครับ นี่ครับตัดให้ขาดเลยนะครับ นี่ครับเมื่อได้มาครับแล้วก็นำรองเท้านะครับมาทาบนะครับแล้วเราก็จะตัดตาม พื้นรองเท้าเรานะครับ เมื่อเราตัดเสร็จนะครับก็มาเช็ดทำความสะอาดนะครับพื้นรองเท้าเราก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะติดกาวนะครับ ครับจากนั้นก็ใช้กาวนะครับหยอดไปนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับจากนั้นแล้วก็ไล่หยอดกาวไปเรื่อยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราทำการใช้ ยางในรถจักรยานยนต์นะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับก็ ไม่ลื่นนะครับ นี่ครับส่วนข้างในนะครับเราก็จะตัดแผ่นรองนะครับรองอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันนะครับ นะครับก็เอาลองไว้นะครับก็สามารถใส่เดินได้นะครับหินนะครับไม่เข้าไปแน่นอนนะครับ อ่า เรา ทำเพื่อกันหินนะครับที่เขาจะ เข้าไปใน อ่า รอยรั่วนะครับของพื้นรองเท้าเรานะครับ นี่ครับก็สามารถใช้ งานได้อีกนะครับ ก็เป็นการซ่อมแซมพื้นรองเท้าขาดนะครับเพราะว่าเนื้อผ้าก็ยังดีอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ